เวียนดีนะคะพูดถึงเนาะ ก็ให้กำลังใจพี่เนาะบางทีเราก็ไม่อยากกินยานะคะพูดถึงปวดหัวปวดแขนปวดขาปวดเส้นปวดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่อยากกินยาเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หายแต่ว่า อยู่ในภาวะแบบบางทีอยู่ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบไม่มียาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาวิธี เอาว่า เพื่อให้มันบรรเทาอาการปวดนะคะก็ให้กำลังใจพี่เนาะลองดูค่ะลองดูถ้าอะไรที่ทำแล้วรู้สึกว่าดีนะคะดีต่อจิตใจแล้วก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่มันมีเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่อยๆหายไปนะคะ ถ้ามันเยอะมากก็สงสัยต้องไปหาหมอเนาะเขาก็จะให้ยาคลายเส้นนะคะส่วนมากแม่ดิฉันเนี่ย เป็นแฟนคลับคลินิก ไปทีไรก็จะยาแก้ปวด ยาพารายาคลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่บอกว่าโอ๊ยบ่อยากกินยาจะแม่นหลายโพดมีแต่ยาแนวเก่ายาคลายเส้นยาแก้ปวดนี่ตึมค่ะเต็มบ้านเลยบางทีแกเอามาแกก็ไม่กินนะคะแกบอกว่ามันเป็นยาเดิมๆอ่ะ นะคะนั่นแหละค่ะบางทีเราก็บอกแม่ให้ใช้ธรรมะโอสถน้ำมนต์อะไรก็ว่าไปนะบางที ไม่อยากกินยา ให้ใช้พลังงาน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายปัดเป่านั่นแต่ว่าบางทีบางอย่างเนาะก็ตามกายสังขารนะตาม <laughs> ตามความเป็นจริงของมันนะคะคือมันทรุดโทรมมันเสื่อมโทรมลงนะคะแขนขาหัวจมูกหรืออะไรก็ตามแขนขาสมอง มันก็เสื่อมไปตามวันเวลาของมันนะคะ นี่แหละหลวงตาบอกว่ามาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมโรคน้อยแก่ช้าหรือว่ามีอยู่แหละโรคแต่มันไม่ใช่โรคที่แบบมันหนักๆอะไรเงี้ยก็จะมีโรคตามวัยตามอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่โรคที่แบบมัน ทำให้เราทนทุกข์ทรมานนะคะ ให้กำลังใจค่ะให้พี่ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆเนาะขอบคุณมากๆที่แชร์จะพยายามทำดูนะคะจะพยายามทำดูว่า แต่ว่าทุกครั้งที่ปวดหัวก็จะสวดมนต์นะสวดมนต์เพื่อเบนกระแส หรือว่าถ้ามันหนักจริงๆก็จะกินน้ำเข้าไป ถ้ายังไม่หายอยู่ต้องไปอยู่กับธรรมชาติเดินตามสวนเดี๋ยวหายแป๊บเดียวค่ะถ้าเดินอยู่ในสวนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยอยู่กับ ลมอยู่กับฝนอยู่กับลมอยู่กับอากาศข้างนอกนี่หายปวดหัวเร็วมากเลย ถ้าไม่ใช่อยู่ในเมืองนะคะต้องอยู่แบบตามสวนตามไร่อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่กับธรรมชาติ ปวดหัวมันจะแบบจางลงไปได้เร็วได้ไวมากเลยโดยที่ไม่ต้องกินยานะคะ ขอบคุณค่ะที่แนะนำมาเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาลองทำดูนะคะปกติก็จะสวดอยู่ค่ะพยายามเบนเอาเนาะ โอเคมาฟังเรื่องของ พี่ถัดไปนะคะ ไปดูเวลากันนะคะวันนี้คิดว่าจะไม่มีใครมาแชร์เนาะแต่ว่าก็มาแชร์เยอะๆค่ะก็ขอบคุณมากๆเนาะเพราะว่าเมื่อวานมีอยู่เรื่องของพี่ท่านหนึ่งบอกว่า สงสัยวันนี้จะเรื่องไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ เห็นเข้ามาแชร์เยอะ มาฟังเรื่องของน้องท่านนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยเขาไป จังหวัด <laughs> เขาไปประเทศโปแลนด์มาประเทศโปแลนด์ก็คือ เป็นยุโรปไหมล่ะคะไม่รู้ว่ายุโรปฝั่งไหนของดิฉันยุโรปฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เนาะ เขาไปโปแลนด์แล้วเนี่ยเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูว่าพี่นาฏเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมากเลยบ้านของแฟน โรงแรมที่หนูอยู่เนี่ยอยู่ตรงข้ามโบสถ์พอดีเลยก็เลยบอกว่าพี่ขอฝากกระแสน้อมฝากกระแสจิต ไปสวดมนต์ทุกที่ที่เราไปด้วยนะคะอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องคนนี้จะสวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ ตั้งแต่แกปฏิบัติมาแก รู้สึกว่าชีวิตแกมันเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ยค่ะจากที่เป็นคนใจร้อนหงุดหงิด ขี้แบบ ขี้ใจร้อนอะ คืออารมณ์ขึ้นไวน้องบอกว่าขึ้นไปแล้วก็ขึ้นสุดๆเลยเนี่ยแต่เมื่อมาปฏิบัติธรรมแล้ว เราจี้จุดเขามั้งคะเราบอกว่าถ้าอยากรู้ต้องปฏิบัติแบบกรรมฐานนะถึงจะรู้อะไรเงี้ยเขาก็เลยทำแบบนั้นเหมือน มีคนท้ามาแล้วทีเนี้ยเหมือนจิตน้องก็แบบต้องทำดูซิได้ไหมอะไรเงี้ยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่คนที่เชื่ออะไรง่ายๆนะ เขาไปปฏิบัติเขาก็เลยเห็นผลเขาก็เลยเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะ เมื่อวานเขาเลยบอกว่าหนูไปโปแลนด์พี่นาฏเลยเนี่ยก็เลยส่งรูปมาให้ดูนะคะเขาบอกว่าหนูแผ่บุญของหลวงปู่ไปทุกที่เลยค่ะพี่นาฏทุกที่ทุกวินาทีคือบุญค่ะ ตั้งแต่มาปฏิบัติธรรมหนูเห็นทุกอย่างเป็นบุญ เห็นอะไรก็แผ่ให้หมดเลยค่ะพี่นาฏจะมากจะน้อยก็ให้ได้แผ่บุญแผ่บารมีของหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวดฝากไว้ค่ะ หนูขอปู่ให้หนูได้ไปแผ่บุญบารมีของท่านไปรอบโลกเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับน้องนะคะ คือคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยบางทีเขาขับรถไปค่ะเพราะว่ามันจะเป็นโซนที่เขาเป็น สมาชิกของยุโรปเนี่ยเขาบางที่เขาจะ ใช้แค่บัตรประชาชนบ้านเขานะคะก็สามารถเข้าไปได้ละทีนี้ คนประเทศที่ใกล้เคียงกันเขาจะขับรถกันไปหรือว่าถ้าไกลนะก็จะนั่งเครื่องบินไปก็พอไปได้ ก็ ลักษณะของคนยุโรปเขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวค่ะไม่ว่าจะ ทำงานก็ทำงานอ่ะส่วนหนึ่งเวลาแต่เวลาเที่ยวนี่ก็ไปเที่ยวกัน ก็ไม่ใช่ว่าคนรวยนะคะแต่หมายถึงว่ามันเป็นลักษณะของเขาลักษณะนิสัยของเขาเขาชอบแบบนี้ ก็จะไปเที่ยวก็จะไปตามที่ต่างๆเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับน้องด้วยเนาะที่ได้ไปหลายๆที่แล้วก็ได้ไปแผ่บุญเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะไปไหนเราก็ เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นไปแผ่บุญนะตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นเนาะไปฝากกระแสน้อมบุญไว้กับท่านตามโบสถ์ต่างๆตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามเขาตามสถานที่ต่างๆที่สำคัญตามสถานที่โบราณสนามรบเก่าหรืออะไรก็ตามเนาะของฝั่งยุโรปนะคะนี่แหละ ก็ถือว่าเรา ได้มาปฏิบัติธรรมแล้วเราทำได้แล้วจิตเรามีความเมตตามากเลยจิตเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัตินะแสดงว่าเรามีหน้าที่มา <laughs> มีภารกิจที่ต้องมาทำมันนะคะ เรื่องทางโลกก็ทำไปงานของจิตก็ทำไปนะคะ ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะที่ปฏิบัติแล้วชีวิตดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้นเลยกับชีวิตเขาอะนะคะเขาก็เลยแบบเชื่อมั่นมากเลยอะเราก็ดีใจเนาะที่ได้มาเจอกันและได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับน้องเนาะ โอเคค่ะมาฟังพี่ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่าสาธุบุญกับคุณนาถ พูดได้เข้าใจมากค่ะพี่สวดมา1 ปีแต่ว่าสวดตามรอบ ถ้าสวดแบบคุณนาถบอกน่าจะดีกว่าค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะปีหนึ่งก็นานแล้วนะคะ สวดตามรอบของท่านเนาะตามรอบวัดของท่าน ก็ดีค่ะแต่ถ้าสวดทุกขณะจิตเพิ่มเข้าไปด้วยจะดีมากเลยเวลาไปตามรอบก็คือเข้าไปตามรอบ เวลาหลังจากรอบที่เราไม่ได้เข้าไปไลฟ์สดแล้วเราก็มาสวดทุกขณะจิตยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำทำงานบ้านทำอะไรก็ตามทำได้ตลอดเวลา ถ้าทำได้จะรู้เลยว่าชีวิตเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไวมากเลยค่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราสังเกตนะถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่ค่อยเห็นนะเราจะไม่ค่อยรู้ เราจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อเราสังเกตใส่ความสังเกตเข้าไป วันละเล็กวันละน้อยพิจารณาดูนู่นนี่นั่น พิจารณาตัวพิจารณาใจพิจารณาคำพูดความคิดการกระทำเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เยอะมากเลยในทุกวันทุกเดือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นระยะระยะนะคะ แต่ก่อนดิฉัน พิจารณาไม่เป็นนะคะพิจารณาไม่เป็นแล้วก็ ฟังหลวงตาแล้วก็ จับมาคิดดูว่าเอ๊ะยังไงแต่เมื่อไปสักระยะหนึ่งน่าจะผ่าน6เดือนนะคะดิฉันว่าน่าจะผ่าน6เดือนเริ่มพิจารณาออกกับสิ่งกับตัวเริ่มพิจารณาเริ่มดูตัวเองก่อนแล้วทีเนี้ย ความคิดคำพูดการกระทำแล้วก็เริ่มพิจารณาออกไปคนรอบข้างไปกับสิ่งรอบข้างไปกับสัตว์ไปกับต้นไม้ใบหญ้าไปดูพิจารณาเอาเนี่ย ก็เลยว่าอ๋อนี่เนาะการเริ่มปัญญามันเริ่มพิจารณาในสิ่งที่เห็นที่เข้ามากระทบอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นค่ะเมื่อทำไปสักระยะหนึ่งปัญญาจะเป็นตัว หูตาจมูกลิ้นกายใจสัมผัส คิดตามแล้วฮะคิดตามพิจารณาเป็นแล้ว นะคะค่อยๆทำไปนะคะให้กำลังใจค่ะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะอยากให้ทำได้นะแบบกรรมฐานนะคะ โอเค มาฟัง เขาบอกว่าสาธุบุญกับคุณนาถทุกบุญค่ะป้าฟังทุกคลิปนะคะมีประโยชน์มากๆค่ะขอให้คุณนาถมีความสุขและมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกหลานปู่ทุกๆท่านค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแรงกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะมีคนฟังหรือไม่ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะเนาะคะเราแค่อยาก เป็นแรงกำลังใจให้หลายๆคนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะเพราะว่าก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ เห็นแล้วก็เขียนคอมเมนต์อยู่ค่ะก็จะมีคนใหม่ๆแล้วก็ อยากให้เขาแบบทำให้ได้นะคะคนใหม่ๆที่แบบมีทุกข์เยอะๆอะไรเงี้ยเบนกระแสไม่เป็นอะไรเงี้ยติดทางโลกเยอะๆไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกหนักมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เวลามาเจอกันเนาะก็จะได้แบบ เป็นกำลังใจเนาะดิฉันก็ไม่ค่อยได้คิดเรื่อง ว่า จะได้มากน้อยขนาดไหนได้เงินจากการทำ YouTube มากน้อยขนาดไหนไม่ค่อยคิดเรื่องนั้นค่ะแต่ จะคิดแค่ว่าเราเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นเวลาเรามาพูดเนี่ย แล้วคนอื่นมาเล่าให้เราฟังเนี่ยเป็นแสงเสียงที่สะท้อนว่าเขาปฏิบัติแล้วเป็นแบบใดเนี่ย มันก็เป็นแรงกำลังใจให้เราทำคลิปต่อว่าเนี่ยนะคนปฏิบัติแล้วเป็นแบบนี้นะคะให้ลองทำดูเนาะ ว่า ชีวิตเราจะเป็นแบบใดบ้างแต่ที่แน่ๆมันดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าผู้พูดเนี่ยก็ปฏิบัติ แบบนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงนะ ปัจจุบันที่ทำคลิปอยู่ก็รู้ว่ามันดีอะมันดีไปหมดเลยชีวิตมันมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอะ สิ่งนี้แหละสิ่งที่อยากได้ดีอยากได้ที่สุดคิดว่านะเพราะว่าถ้าครอบครัวมันไม่ร่มเย็นเป็นสุขนะ มันออกไปนอกบ้านไปทำงานมันก็ว้าวุ่นกระสับกระส่ายเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฐานของบ้านมันเย็นฐานของบ้านมันดีมันมั่นคงเนี่ยออกไปตรงไหนเนี่ย เราก็แบบมีความสุขอะดิฉันคิดว่าประมาณนี้นะคะนั่นแหละ ก็จะพยายามให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจหลายๆท่านนะคะให้กำลังใจป้าด้วยนะคะเดินต่อเนาะเวลาเรามาทำตอนที่เราอายุมากแล้วเนี่ยเราก็ต้องใส่ความเพียรเข้าไปเนาะเพื่อให้จิตเราอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะในการ เดินต่อตลอดชีวิตนี้เวลาลาโลกไปเนี่ยเรารู้ใครที่จะออกจากกายเนี่ยดิฉันรู้ว่า เขารู้นะว่าจะออกแล้วแต่ว่ามันคุมไม่ได้นะคะมันเจ็บร่างกายมันเจ็บมันร่างกายมัน ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้แล้วมันต้องออกนะฉะนั้นจิตเราจะจับอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือกับแสง กับพระพุทธเจ้ากับแสงแห่งบุญหรืออะไรก็ตามเนาะเนี่ยแหละค่ะ ให้กำลังใจเนาะคะขอให้มีความเพียรตลอดไปเนาะ สาธุบุญในทุกบุญที่ป้าทำนะคะมาฟังน้องคนนี้ เขาบอกว่า สวัสดีค่ะพี่นาฏอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญทุกกุศลด้วยค่ะและญาติธรรมทุกท่าน นะคะ ฟังหลวงตามาและพี่นาฏแล้วมีปัญญาในการอธิษฐานจิตในการสวดมนต์ภาวนาแล้วมีโชคลาภมากขึ้นค่ะ น้องถูกหวยบ่อยมากนะคะน้องรู้สึกน้องจะถูกหวยเป็นระยะระยะนะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจเนาะก็ เรา แม้แต่ตัวผู้พูดเองนะคะก่อนที่จะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อธิษฐานไม่ค่อยเป็นนะแต่พูดเอาแม่จะบอกว่าเนี่ยไปทำบุญให้อธิษฐานแบบนั้นแบบนี้นะแต่ว่า เราก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแม่บอกก่อนที่ ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยก่อนที่แบบเริ่มมีแฟนเริ่มอะไรเงี้ยแม่บอกว่า เวลาไปวัดเนี่ยให้อธิษฐานว่า ขอให้ลูก มีคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนลูกขอให้ลูก เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในชีวิตของลูก แม่จะไม่บอกว่าขอให้ลูกเจอคู่ครองหรือว่าให้เจอเนื้อคู่แม่จะไม่บอกอย่างนี้นะคะแม่ดิฉันจะบอกว่าเวลาไปกราบพระที่ไหนเวลาขอเรื่องคู่เนี่ยขอให้พูดว่าขอให้ลูกเจอคู่ผู้ชายที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในชีวิตลูกดิฉันก็จะจำคำนี้แม่นมากเลยก็จะอธิษฐานแบบนี้ทุกวัดที่ ไปขอนะคะช่วงที่ยังไม่แต่งงานก็จะขอว่า ขอให้ลูกเจอผู้ชายที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูลูกขอให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาอะไรเงี้ยค่ะ จะขอแบบนี้ตลอดแล้วก็ได้แบบที่ตัวเองขอจริงๆค่ะ <laughs> เขาเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเราแล้ว ให้เราไม่ลำบากแล้วก็ให้เราแบบไม่ได้รวยนะคะไม่ลำบากแต่ให้เราปฏิบัติธรรมได้ด้วยอยู่ทั้ง ได้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นนะคะนั่นแหละค่ะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับน้องนะคะถ้าเรา อยากได้อะไรเมื่อเราทำบุญทุกบุญทุกกุศลเนี่ยให้เราอธิษฐานเอาไม่รู้จะได้หรือไม่ได้แต่มันเป็นคำพูดดีๆที่แบบพูดไปแล้วรู้สึกดีอะค่ะรู้สึกดีว่าจิตมันแบบมีความเบิกบานนะรู้สึกว่า เราพูดคำดีๆเราพูดคำที่แบบ มันจะลงใจหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันสว่างไสวอะค่ะมันร่มเย็นเป็นสุขอะนะคะก็อธิษฐานเอาเนาะเวลาทำบุญปุ๊บเนี่ย มีป้าคนหนึ่ง ดิฉันไปเดินตลาดนัดที่พัทยาตอนนั้นดิฉันเห็นยายคนหนึ่งแกขายขนม ขายข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มมัดที่มันเป็น ข้าวต้มบ้านเราจะเรียกข้าวต้มที่ใส่ถั่วแดงลงไปนะคะแล้วก็หรือว่ากล้วยด้วยนะคะเดี๋ยวที่แบบไม่มีอย่างอื่นอะ แล้วก็ทำเป็นแบบคู่เนาะก็มัดเป็นคู่แกขาย คู่ละ25 บาทหรือ30 บาทนี่แหละแล้วทีเนี้ยด้วยความที่แบบยายแก่ๆแล้วคนตลาดนัดก็เดิน สวนไปสวนมายายแกไปยืนไปนั่งอยู่ตรง มุมๆนิดนึงตรงที่เขาเดินกันแล้วคนเดินเยอะๆแล้วเหมือนคนไม่เห็นแกนะคะเราก็เลยไปซื้อให้แกน่าจะตอนนั้นน่าจะซื้อ100อะ100 บาทเนี่ย แล้วทีเนี้ย มีป้าคนนึงที่แกนั่งขายอยู่ข้างๆแกขายของอย่างเงี้ยว่าหนูเวลาหนูซื้อปุ๊บเนี่ย ให้หนูตั้งจิตอธิษฐานเลยสิว่าขอให้บุญนี้กุศลนี้บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะยายเพราะว่าหนูซื้อหนูก็ได้ของมาอะไรเงี้ยแต่แกรู้ว่าเราน่ะเหมือนเราอยากซื้อช่วยยายคนแก่ๆนั้นเพราะว่าไม่มีใครซื้อของแกอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าแกขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะเวลา แกบอกเราว่าเวลาซื้อของหรือว่าทำบุญทำทานอะไรปุ๊บเนี่ยให้ตั้งจิตอธิษฐานปั๊บเลยนะ <laughs> แกพูดอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราก็ไม่ใช่สายปฏิบัติธรรมเราก็จะไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงตั้งจิตยังไงแต่มีอยู่เรื่องเดียวแหละที่ได้ก็คือ ขอให้แบบถ้าเป็นเรื่องคู่ก็ขอให้เจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูถ้าเรื่องอื่นก็จะไม่ค่อยขอเวลาไปวัดไม่เคยขอเลยนะคะ ไม่เคยขอเลยนอกจากว่าไปบนตามที่ต่างๆในขออยู่แต่บนหลายที่บางทีก็ลืมอะไรเงี้ยค่ะนะคะ นั่นแหละก็เวลาปฏิบัติธรรมแล้วก็นี่แหละใส่แต่คำพูดดีๆเข้าไปเวลาทำบุญทำทานนะคะพูดขอให้ลูกมีสติปัญญาสมาธิในการดำรงชีวิตขอให้ลูกเจอแสงสว่างในการดำรงชีวิตขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นตัวนำทางในการดำเนินชีวิตของลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปขอให้ปู่จงโปรดนำทางในชีวิตของลูกให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอย่าได้มีความขัดข้องอะไรอย่างเงี้ยทั้งทางโลกและทางธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่าไปเนาะอะไรที่ดีๆโอเคค่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับน้องนะคะดีใจด้วยที่ปฏิบัติแบบกรรมฐานเนาะ มาฟังพี่ ของท่านนี้นะคะแกบอกว่าพี่นาคะตอนนี้เนี่ยเริ่มสวดได้ปีกว่าๆแล้วค่ะคิดบวกมากขึ้นค่ะ แต่มีข้อสงสัยคือช่วงนี้สวดภาวนาเป็นประจำ มีลมเย็นๆออกจากลำคอค่ะมันคืออะไรคะสงสัยมากค่ะอนุโมทนาสาธุบุญทุกบุญค่ะพี่นาฏ อันนี้ไม่รู้นะคะแต่จะเล่าอันหนึ่งให้ฟัง <laughs> ไปฟังหลวงพ่อเยือนที่ท่านเล่าเนาะท่านบอกว่าฐานของจิตเนี่ย ที่เขากำหนดไว้มันจะมีหลายฐานตรงหน้าผากตรงจักระตรงกระหม่อมตรงลำคอตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย หรือว่าตรงช่องอกตรงเนี้ยแล้วก็เหนือสะดือแล้วก็ เหนือสะดือขึ้นมาสัก ครึ่งนิ้วหรือเปล่าคะแล้วก็ บางคนอาจจะอยู่ตรงใต้สะดือนิดหน่อย ท่านบอกว่าแต่ของหลวงพ่อเยือนท่านสอนเนี่ยท่านบอกว่าให้เอาจิตไว้ตรงเหนือสะดือ ให้เอาจิตไว้ตรงเนี้ยเวลา พุทเข้ามาวางไว้ตรงคอโทออกมาวางไว้เหนือสะดือท่านบอกว่ามันจะเย็นๆมันจะเย็นๆแบบเนี้ยคือมันจะเป็นเหมือนอาการลมพัดนะคะลมแบบหมุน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 มันจะเย็นๆแบบนั้นเพราะว่า ดิฉันจะเป็นอยู่ตรงนี้เพราะว่าดิฉันตั้งฐานของจิตอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะบางวันนะคะต่อให้เราไม่อธิษฐานอะไรเลยต่อให้เราไม่ภาวนาอะไรเลยก็ตาม มันก็จะเกิดของมันเองก็ไม่รู้นะคะว่าวันนั้นก็อารมณ์ปกตินะอารมณ์เฉยๆเนี่ยเฉยๆ มันเป็นระยะระยะมันก็จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันหมุน มันไม่ใช่หน่วงนะคะมันแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเรียกไม่เหมือนกันหรือเปล่าแต่ดิฉันว่ามันหมุน มันหมุนแล้วก็มันจะเย็นเย็นเหมือนลมมันปะทะตลอดเวลาเหมือนลมมันไหลเข้าตลอดเวลานะคะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อที่หลวงพ่อเยือนท่านพูดว่ามันเย็นเย็นอยู่ตรงเหนือสะดือมันก็จะเย็นเย็นเย็นตรงเนี้ยเพราะว่าเราตั้งฐานของจิตอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าไอ้น้องที่น้องบอกว่ามันไหลลงออกมาจากคอน่ะ ออกมาจาก ลำคอน่ะเราตั้งฐานของจิตไว้ตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าท่านบอกว่าบางคนเนี่ยที่มาปฏิบัติต่อเนี่ยส่วนมาก จริงๆเลยอะค่ะ ที่มาปฏิบัติแล้วมีความตั้งมั่นจริงๆคือเขามีฐานเก่าเขามีฐานเก่าในการปฏิบัติมาก่อนแล้วในชาติภพไหนก็ไม่รู้นะก็ว่าไป และเมื่อมาปฏิบัติต่อเนี่ยจิตมันจะเข้าไปฐานเดิมที่ตัวเองเคยฝึกคือมันจะมีความรู้สึกชอบนะคะชอบที่จะวางฐานของจิตว่าอยู่ตรงไหนแต่ดิฉันชอบตรงนี้มากเลยไม่รู้ดิฉันเป็นอะไรดิฉันพยายามเอามาวางไว้ตรงเหนือสะดือ ก็ลองทำดู ก็รู้สึกว่าไม่ชอบเหมือนตรงนี้แต่หลวงพ่อเยอะท่านบอกว่าตรงนี้มันจะปวดหัวมันก็จริงค่ะมันจะปวดหัวแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยแน่นมันจะสายเยอะท่านพูดอย่างเงี้ยก็จริงอย่างท่านพูดนั่นแหละค่ะ นั่นแหละแต่บางคนท่านบอกว่าวางไว้ตรงเนี้ยฐานตรงเนี้ย ฐานตรงช่องคอเนี่ยค่ะก็ มันจะเป็นมันอาจจะเป็นเย็นๆเหมือนที่พี่พูดหรือเปล่าไปพิจารณาดูนะคะแต่หลวงตาบอกว่า จิตมันอยู่ทั่วร่างกายเรา บางทีเนี่ย เราสวดมนต์อยู่เนี่ยจิตมันมาอยู่ตรงปลายนิ้วมือมันเต้นตึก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 เหมือนหัวใจนะบางทีไปอยู่ตรงฝ่าเท้าเต้นตึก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 บางทีไปอยู่ตรงนิ้วเท้าอะไรเงี้ยแล้วแต่บางทีอยู่ตรงกลางฝ่ามือบางทีอยู่ตรง กระหม่อมตรงเนี้ยก็มีค่ะตรงกระหม่อมตรงเนี้ยมันก็จะมีเต้นตึกตึกตึกบางทีก็มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มาอยู่ตรงระหว่างคิ้วแล้วแต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะก็ไปสังเกตดูนะคะเพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าไอ้ลมเย็นๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลมมันไหลเข้านะมันเย็นเย็นเย็นแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็มันเหมือนมันไหลเข้าสมองเราอะไรเงี้ยนะ นั่นแหละค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่านะว่าเป็นฐานของจิตแล้วเวลาจิตมันอยู่นะคะมันจะเกิดอาการประมาณนี้ต่อให้ภาวนาหรือไม่ภาวนาก็ตามแต่ดิฉันจะภาวนาไม่ค่อยออกเสียง ดิฉันจะภาวนาในใจก็เลยไม่รู้ว่า สิ่งที่น้องพูดเนี่ยคือน้องภาวนาตอนที่ขณะออกเสียงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่ดิฉัน สงสัยว่าน่าจะเป็น ฐานที่ตั้งของจิตนะแล้วมันเกิดอาการเย็นๆเหมือนที่หลวงพ่อเยือนท่านพูดเนาะ นั่นแหละค่ะก็ ไปพิจารณาดูนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับน้องเนาะก็ขอให้แบบทำแบบกรรมฐานให้ได้เนาะมันจะได้ไม่ทิ้งการปฏิบัติเมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งสัก6เดือนสักปีหนึ่งปีครึ่ง2ปีอะไรเงี้ยมันจะเกิดมีช่วง drop อยู่คือช่วงที่ down ลงช้าลงแล้วรู้สึกว่า บางคนอาจจะรู้สึกติดทางโลกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนอาจจะเริ่มขี้เกียจแต่ถ้า มันติดอยู่ในจิตแล้วเนี่ยมันจะไม่ขี้เกียจนะคะให้จำคำดิฉันไว้ว่าถ้ามันติดอยู่ในจิตแล้วมันจะไม่ขี้เกียจ มันจะมีหลุดบ้างแต่เมื่อหลุดแล้วมันจะดึงกลับมาแล้วบอกว่าอย่าฟุ้งเยอะนะมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะสอนตัวเองแบบเนี้ย นะคะให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจหลายๆท่านเนาะอนุโมทนาสาธุบุญกับน้องค่ะ โอเคมาฟังพี่ท่านสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญค่ะคุณนาถช่วงนี้ไม่ได้ทำงานค่ะมีโอกาสได้ไปเฝ้าแม่ที่ป่วยที่โรงพยาบาล ได้สวดมนต์ทุกขณะจิตมานั่งทานข้าวหลังโรงพยาบาล กินไปเลี้ยงแมวจรจัดแถวนั้นด้วยค่ะ ทุกเนี่ยเบาจิตปล่อยวางมากค่ะ ได้นวดได้คุยกับแม่ค่ะ ทุกมีค่ะแต่เบาเหมือนทุกอย่างไม่ยากค่ะสู้ต่อค่ะคุณนาถขอบคุณทุกบุญนะคะจะร่วมบุญโมทนา ค่าไฟวัด บ้านคุณนาถด้วยค่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่นะคะ แต่พี่เขาทำมาแล้วนะเห็นแล้วนะคะก็ ขอให้ชีวิตเจอแสงสว่างนำทางเนาะจะได้แบบเดินไปแบบสะดวกสะดวกไม่เดินไปคุม <laughs> ไม่ต้องเดินแบบมืดมืดมัวมัวคลำทางไปลำบากลำบากลำบากตัวลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะขอให้พี่มีเจอแต่แสงสว่างเนาะ ก็แบบนี้แหละค่ะอนุโมทนาสาธุบุญเนาะพี่เขาบอกว่าพี่เขาตัดผ้า พี่เขาเลยบอกว่า ไม่สามารถสวดทุกขณะจิตได้ตอนนั้นเพราะว่า ต้องใช้หัวในการตัดผ้าเราก็เลยบอกว่าถ้ามันติดอยู่ในจิตพี่แล้ว มันจะใส่ลงไปในทุกช่วงที่ว่างค่ะช่วงที่เรา ตื่นขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้ามัน ทำหมดเลยนะคะภาวนาหมดเลย แปรงฟันล้างหน้าหุงข้าวทำกับข้าว เตรียมตัวหรืออะไรก็ตามหรือว่าช่วงที่มันว่างที่จากการทำงานที่ต้องใช้หัวแล้วเนี่ยมันจะใส่ลงไปทุกวินาทีเลย ทุกวินาทีที่มันระลึกได้นะคะนั่นแหละมันจะแบบไม่ได้บังคับมันเลยอะค่ะถ้ามันติดอยู่ในจิตนะคะแค่เราสวดภาวนาปากเปล่าได้เนี่ยแล้วบังคับมันช่วงแรกเนี่ยแค่1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันก็จะทำของมันเองได้ตลอดเวลา ถ้ามันติดไปแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็ให้กำลังใจพี่เนาะก็อยากให้นี่แหละค่ะ อยากให้ปล่อยวางได้ยิ่งมีทุกข์เยอะๆอย่างเงี้ย แล้วหาทางออกไม่เจอเนี่ย มันออกทางกายค่ะมันจะทำให้เราป่วย ช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะป่วยยังไงแต่เมื่อนานวันเข้าเนี่ย แล้วปัญหาเดิมๆมันแก้ไม่ได้สักทีเนี่ยแล้วเราไม่รู้จะหาทางยังไงเนี่ยเราต้องพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราต้องพึ่งปาฏิหาริย์ เราต้องพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราก็ตามเทพเทวดาอะไรก็ตามเราต้องพึ่งทางนี้แหละบางทีเราแบบปัญหานั้นมันแก้ไม่ได้นะคะ มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้หลายๆอย่างอะเราต้องพึ่งสิ่งนี้ฉะนั้นอะเราต้องหาที่พึ่งทางใจพี่เขาก็เลยได้มาเจอปู่เจอศาสตร์ปู่แล้วได้มาปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยนะคะก็ อยากให้พี่ทำให้ได้เนาะได้เมื่อมาเจอกันแล้วก็อยากให้ทำได้แบบกรรมฐานเนาะอย่างที่พี่พูดแหละสวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้ นั่นแหละค่ะก็ให้กำลังใจเนาะขอให้ชีวิตแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะทุกข์มันมีทุกวันน่ะมันมีทุกอย่างอ่ะที่จิตเราไปจับน่ะที่จิตหูตาจมูกลิ้นกายใจเราสัมผัสได้ยินได้ฟังได้เห็นมันมีทุกข์หมดเลยค่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจิตเราจะจับกับสิ่งนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะเห็นแล้วก็มองตามความเป็นจริงของโลกแล้วก็ปล่อยวางอะไรเงี้ย นะคะนี่แหละคนที่ปฏิบัติไปแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าปฏิบัติแบบกรรมฐานได้กี่เดือนแล้วได้กี่วันแล้วมันเริ่มเป็นยังไงบ้างจิตเราไม่ฟุ้งออกไปข้างนอกเราคุมให้มันอยู่กับ สิ่งที่เรากำหนดเนี่ยมันเกิดผลเกิดดอกออกผลยังไงบ้างไปพิจารณาดูเนาะ ก็ให้กำลังใจนะคะทุกๆท่านเลยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่เนาะขอบคุณมากๆที่มีจิตเมตตานะคะแผ่ โอนเงินมาร่วม ค่านำไฟฟ้าเข้าวัดเนาะ ก็ให้กำลังใจลูกหลานปู่ทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีทำดีพูดดีนะคะให้เราลึกอยู่เสมอว่า เมื่อจิตเราดึงสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราในครอบครัวเราครอบครัวเราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนาะ บุญนะคะบุญก็คือบุญ <laughs> พลังของบุญก็คือพลังของบุญพลังที่เราดึงเข้ามาเป็นพลังดีๆชีวิตเราบ้านเราครอบครัวเราก็จะต้องดีตามไปด้วยให้มีความเชื่อแบบนี้นะคะเพราะว่า ใช้ความเชื่อนำทางบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่สามารถเห็นผลได้ในแหนตาใช้ความเชื่อนำทางไปสักระยะหนึ่งถึงจะเริ่มเข้าใจถึงจะเริ่มถึงบางอ้อว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ สิ่งที่เขาหลายๆคนหลายๆท่านที่เอามาแชร์เนี่ยที่เขาทำเห็นและเขาเห็นผลเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ว่าความรู้สึกมันจะเป็นแบบใดสิ่งที่เข้ามาในชีวิตจิตใจสิ่งที่เข้ามาในครอบครัวมันจะเป็นแบบใดมันอยู่ที่ว่าเราพิจารณาเห็นไหมแค่นั้นนะคะนั่นแหละค่ะถ้าเราพิจารณาเห็นเราจะเกิดความเพียรมากเลยในแต่ละวันแต่ละวัน แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเหมือนที่ผู้พูดทำแหละค่ะแต่ก่อนก็แค่ จับคลื่นได้เฉยๆว่าอ๋อเป็นความรู้สึกแบบนี้แบบนั้นก็ยังอยู่ระหว่าง ความ มโนไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นจริง ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งเมื่อจิตมันเริ่ม มีความละเอียดมากขึ้นมันก็จะเห็นนะคะมันก็จะเห็นเนี่ยในขณะที่ลืมตานี่แหละ <laughs> มันก็จะเห็นอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเนาะที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดนะพลังของจิตที่ ได้จากการฝึกฝนเมื่อเราฝึกไปเนี่ยค่ะฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยกรรมฐานเนี่ย เรามีพลังของจิตแล้วเนี่ยจิตมันรวมเป็นหนึ่งเดียวท่านบอกว่าเราสามารถควบคุมตัวเองได้เราก็สามารถควบคุมคนอื่นได้เหมือนกันควบคุมดึงเขาให้เข้ามา สวดมนต์ให้เข้ามาปฏิบัติธรรมให้เข้ามาน้อมรับบุญอะไรโลกวิญญาณอะไรเงี้ยนะคะดิฉันเชื่อค่ะเพราะว่าดิฉัน เห็นและก็เลยเชื่อแต่ก่อนอาจจะไม่เชื่อเพราะว่าไม่เห็นแต่ณทุกวันนี้เวลานั่งสวดมนต์ปุ๊บก็เห็นและเห็นแสงสว่างเห็นนู่นนี่นั่นแล้วก็อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเนาะที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะให้กำลังใจเนาะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำมานะคะก็ขอแผ่ให้กับทุกท่านที่ดูเราอยู่ลูกหลานปู่ทุกคนเนาะ ก็ มีอะไรก็แชร์กันได้นะคะเขียนมาเล่าสู่กันฟังเนาะผู้พูดก็เป็นแรงกำลังใจให้กับทุกท่านในการเดินต่อเนาะค่ะ <laughs> อยากกลับบ้านค่ะช่วงนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอยากกลับบ้านแต่ว่าต้องรอก่อนนะคะก็ วันนี้ลาไปแล้วนะคะเดี๋ยววันจันทร์เนาะก็จะได้กลับมาน่าจะเจอกันตามปกติค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ